บอกว่าจะเอาผิด
จะผิดกับคนที่
ทุก
ไม่
อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
ผมเดินผ่านหน้าบ้านผมดูบ้านใครก็ได้
ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ไปกดกริ่งไปกดกิ่งทวงอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
แล้วทวงได้ไหมฮะ
กดกิ่งก็ไปถามเรื่องว่าเราจะทำไมถึงเรายังไม่ได้นั่นก็กดได้
ได้เหมือนกัน
เป็นสิทธิ์ของเราที่จะทวงหนี้
ใช่ไหม เป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วเราไปติดต่อเขาเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ผิดอะไรหรอกครับ
อ๋องั้นอีกเรื่องหนึ่งคุณเอนี่ดิฉันสงสัยเวลาคุณเอรับเงินหรือคุณเอต้องส่งยอด
ค่ะ
โอนให้เขาคนเดียวไหมหรือมีบัญชีม้าอีก
โอนคนเดียวเลยค่ะ
บัญชีคนเดียวอาจารย์คะหนูสงสัยต่อธนาคารไม่สงสัยแล้วอาจารย์วงเงิน30ล้านนะคะ มันหมุนเข้าหมุนออกในบัญชีลักษณะแบบนี้อาจารย์
เขามี
มันอาจจะหมุนอยู่แค่บัญชีเดียวมันไม่เป็นไรไง
อืม
มันไม่โอนต่อ
เขามีหลายบัญชีนะคะมีทุก
เขามีละบัญชีค่ะ
มันมีบัญชีของเขาหลายบัญชี
ธนาคารแต่เป็นชื่อเดียวใช่ใช่ค่ะ
จะเป็นชื่อเดียว
แต่เขาก็โอนเข้าบัญชีเขาใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้เข้าปุ๊บออกปั๊บ
ค่ะ
ครับ
ธนาคารก็จะไม่สงสัย
ครับครับ
ใช่ไหม แล้วเขาก็หมุนเงินของเขาอยู่ก็คงจะเป็นที่รู้จักของธนาคารด้วยแหละ
ครับ
ธนาคารเขาก็ชอบคนมีตังค์อ่ะใช่ไหมคนไม่มีตังค์แล้วเขาไม่คุยด้วยเขาชอบคนมีตังค์
อ๋อ
นี่ฝากยอดสูงฝากยอดสูงนี่เป็นปกติเพราะฉะนั้นถ้าเขาฝากแล้วเขาถอนออกไปเข้าอีกบัญชีหนึ่งแต่ชื่อเขาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรน่าสงสัย
ฮะ ครับ
ไม่ผิดปกติ
ใช่
หากวันนี้เนี่ยทราบแน่ชัดแล้วจาก ที่อาจารย์ปรเมศบอกมานะว่าโกงชัวร์เลยไหมอาจารย์อย่างเงี้ยเรียกว่าโกงชัวร์ใช่ไหม ถ้าเกิดรู้ตัวแล้วว่าถูกโกงชัวร์ฮะบรรดาผู้เสียหายณตอนนี้เขาต้องทำไง
แจ้งได้เลย
ต้องรวบรวมหลักฐาน
แจ้งตำรวจแล้วใช่ไหม
แจ้งที่กองปราบแล้วค่ะ
แจ้งแล้วค่ะ
กองปราบแล้วตำรวจกองปราบรับแล้วใช่ไหม
รับแล้วค่ะ
มันก็เป็นแล้วล่ะทีนี้ลูกแชร์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้แจ้งนะก็ไปแสดงตนเพื่อเป็นพยาน
อ๋อ ครับ
เหมือนแจ้งนั่นแหละเขาจะได้ขึ้นจะได้สอบทั้งหมดว่าแต่ละคนมีเงินเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วจะได้ตามผมว่าเนี่ยถ้าแจ้ง
ฮะ